เริ่มจับเวลาครับ แค่ยื่นขอใบอนุญาตทำกิจการ หรืออะไรก็ตามทำไมเราต้องไปถึงหลากหลายหน่วยงาน เอกสารก็ require มากมายถูกไหมครับ เวลาราชการบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาไปติดต่อเสาร์อาทิตย์ราชการก็ไม่เปิดให้บริการ งบประมาณที่ลงทุนไปบางทีเนี่ยอาจจะดูยิ่งใหญ่อลังการ แต่ถามว่ามันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายมาถึงพวกเราเท่าไหร่ครับ อาจจะหยิบมือหรือไม่มีเลยถูกไหมครับ สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย แล้วยังมีอย่างต่อเนื่อง ข่าวรายงานอยู่ทุกวันทุกท่านทราบดี ไม่ต้องพูดถึงมูลค่าที่เสียหายไป ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่พวกเราจะต้องหยุด หยุดอะไร หยุดที่จะผลาญงบประมาณชาติ เปิดโอกาสในการเปิดพรม เก็บกวาด และมีเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นแน่นอนครับ การคอร์รัปชันการบริหารจัดการของภาครัฐที่ไร้ประสิทธิภาพ การหวงแหนอำนาจของภาครัฐ ซึ่งหลายกลุ่มเองก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับ ขาดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การให้บริการประชาชนที่เชื่องช้า ซ้ำซ้อนจำกัดเวลา และไม่มีความทันสมัยเลยนะครับ การกำกับดูแลในภาพรวมของการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล ค่าตอบแทนของบุคลากรทางภาครัฐ อย่างกลุ่มครูก็ได้พูดออกไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ความกล้าของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนในการตรวจสอบ ในการที่ออกมาพูด หรือบุคลากรในภาครัฐ และนักการเมืองเอง ถามว่าคุณกล้าพอหรือเปล่า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หรือคุณยึดติดอยู่กับความเคยชิน ในคำที่พูดว่าถ้าเราไม่ทำใครๆเขาก็ทำกัน หรือเขาทำมากันเป็นแบบนี้ คุณก็เลยทำตามเป็นระเบียบวิธีปฏิบัติ มันใช่แล้วหรือธรรมาภิบาล Good Governance คือสิ่งที่มันควรจะต้องเกิดขึ้น เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ติดตามได้ เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม และที่สำคัญที่สุดภาครัฐเองจะต้องมีจิตใจให้บริการนะครับ และนี่คือสิ่งที่พวกเราอยากเห็นครับหลังจากการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยเราอยากที่จะให้พวกคุณเนี่ยใช้กลไกของรัฐสภาในการที่จะประเมินตรวจสอบคุณภาพคุณสมบัติของว่าที่รัฐมนตรีนะครับสุดถัดมาเนี่ยการที่จะผลักดันให้เกิดรัฐบาลดิจิทัลได้เนี่ยจากหน่วยงานหลากหลายภายใต้หลากหลายกระทรวงเนี่ยควรที่จะอ้างอิงจากโครงสร้างการบริหารของภาคเอกชน มี CDO CIO CTO นะครับอ้างอิงในการใช้ White Paper Checklist Bookmark ต่างๆนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนและผลักดันนโยบายที่เกิดขึ้นจริง ร่างตัวรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีขึ้นมาหลายปีแล้ว แต่ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับทุกคนลองไปตรวจสอบดูได้นะครับ ที่สำคัญเลยทักษะ Digital Literacy รวมถึง Service Mind ของทั้งภาครัฐและภาค ประชาชนเองเนี่ยคือสิ่งที่ควรจะต้องปลูกฝัง และปลูกฝังไปถึงค่าสำนึก สร้างบทบาทของประชาชนนะครับ ส่งเสริมวัฒนธรรมที่ดี เราควรที่จะลบล้างวัฒนธรรมในการโกง หรือที่บอกว่าเป็นความเคยชินที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องของการสร้างเครื่องมือในการประเมิน บุคลากรของภาครัฐให้เหมาะสม ซึ่งเดี๋ยวผมได้พูดต่อไปนะครับ เราอยากที่จะเปลี่ยนภาครัฐที่ทำงาน 5 วันเป็น 24/7 เราไม่ได้ต้องการให้บุคลากรของภาครัฐทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ถามว่าเราจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างไร เพื่อให้เกิด e-governance อย่างจริงจังนะครับ ขยายเวลาบริการบางประเภทของภาครัฐ โดยใช้ physical resources ที่มีนะครับ ตัว touch point หรือว่ารัฐบาลดิจิทัล ตัว e-service ที่มีเนี่ย ตอนนี้มีหลากหลาย แอปพลิเคชันทุกกระทรวงทุกกรมมี แล้วมีมากกว่า 1 แอปพลิเคชัน แต่ถามว่า user interface user experience เป็นยังไง ถามว่าการใช้งานนั้นมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ ควรจะต้องมีการออกแบบ UX UI ให้มัน align ไป แล้วก็ผลักดันไปในรูปแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ประชาชนสามารถมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นเสนอแนะ ร้องเรียน ติดตามตรวจสอบหรือประเมินผลพวกคุณ หมายความว่าทั้งนักการเมืองเองและก็บุคลากรของภาครัฐ เพื่อให้เกิดการใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราอยากที่จะมีการ seamless หรือการ transform จากการแลกเปลี่ยนข้อมูล การเปิดเผยข้อมูล exchange และ open data นะครับ การเลื่อนขั้น การวัดผล การโยกย้ายควรที่จะมี skill matrix skill level ที่มันชัดเจน แล้วสามารถที่เป็นโปร่งใสนะครับไร้มลทิน ไร้ข้อครหา ลดการคอร์รัปชันในการซื้อขายตำแหน่งนะครับ การจัดซื้อจัดจ้างที่เกิดขึ้นเนี่ยลดทุนผูกขาดนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบให้ผู้แจ้งเบาะแสด้วยนะครับ อยากให้มีศูนย์กลาง government touch point นะครับ การปรับแก้กฎหมายที่ล้าหลังทันสมัยนะครับ สิ่งที่จะได้รับนะครับ มีการกระจายอำนาจ มีการบริการภาครัฐที่ดี ลดทุจริต ได้ค่าตอบแทนภาครัฐที่เหมาะสมนะครับ
ใครที่เห็นด้วยยกไลค์นิดนึงครับ
วางไมค์ก่อนนะคะวางไมค์ยกไลค์ก่อนค่ะ
ยกไลค์หน่อยครับใครเห็นด้วยยกไลค์หน่อยฮะ พิธีกรครับแหมมากันเริ่มต้นเลยฮะเชิญฮะชาติไทยพัฒนา
ประเด็นที่นำเสนอเนี่ยดีมากนะครับแต่ประเด็นที่มันเป็นทั้ง hard power และ soft power คุณทำสองอย่าง การใช้อำนาจผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริง คือใช้อำนาจบังคับตามกฎหมายดีนะครับ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งมันเป็นทางด้านอ่อนก็คือว่าเพิ่มพูนค่าสำนึกนะครับ สร้างบทบาทประชาชนส่งเสริมวัฒนธรรมที่ดีสร้างเครื่องมือไอ้ตรงนี้ก็ดีมากคือให้เขารู้ด้วยตัวเองอ่ะ คือเราไปบังคับเนี่ยให้เขารู้ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยข้าราชการจะดีกว่า อีกอันหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดเราบอกแต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยดีมากอย่างงุ้นอย่างนี้ แต่เราไปดูเงินเดือนสิ อธิบดีได้ 4-5 แสนของเราเท่าไหร่อธิบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าข้าราชการเองเขาได้ เลยความจำเป็นพื้นฐานเขาจะไม่คอร์รัปชันหรอกนะครับตรงนี้เราต้องพิจารณาเรื่องนี้ด้วยแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ต้องใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยเพื่อว่าจะลดจำนวนข้าราชการลงครับก็จะดีครับ
ขอบคุณครับ
เห็นด้วยมากทุกเรื่องครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่ฮะเอาประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเรียนเชิญพรรคที่2ครับใครอยากจะนำเสนอครับ
ยกมือเลยค่ะ
เรียนเชิญชาติพัฒนากล้าครับเชิญครับ
ครับก็เห็นด้วยครับเกี่ยวกับโดยเฉพาะเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอย่างเทคโนโลยีภาคราชการเนี่ยยังใช้กันน้อยฮะแล้วก็แต่ละกระทรวงเนี่ยถ้าพี่ๆเห็นเนี่ยทุกกระทรวงมีแอปพลิเคชันหมดเลย คิดดูว่าถ้าเราต้องมีเรื่องพึ่งพาอาศัยทุกกระทรวงนี่เราต้องดาวน์โหลด เป็น10อ่ะ ต้องดาวน์โหลดอยู่นั่นอ่ะ แล้วอย่างสมมุติว่าถ้าสมมติมีแอปพลิเคชันมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องดีของกลุ่มนี้ถ้าทำได้เนี่ยคุณจะขยายโอกาสการทำมาหากินให้กับประชาชนเยอะแยะเลย ประชาชนนะฮะลองคิดภาพตามนะฮะถ้าเราจะต้องเปิดโรงแรมสักหนึ่งโรงแรมนะครับ โอ้โหไม่รู้จะต้องไปขอใบอนุญาต กี่กระทรวงแต่ว่าถ้าใช้เทคโนโลยีราชการ
15 วิครับ
GovTech อย่างนี้ฮะผมเชื่อว่าจะขยายโอกาสให้คนสามารถทำมาหากินได้อย่างเสมอภาคแล้วก็ ลดเวลา การดำเนินการแล้วก็สามารถที่จะติดตามการดำเนินการและลดการทุจริตได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชาติพัฒนากล้าเห็นด้วยนะฮะเรียนเชิญพรรคต่อไปครับเพื่อไทยเชิญครับ
ค่ะ สำหรับเพื่อไทยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเป็นรัฐบาลดิจิตอลได้ หรือว่า government one click มีหลายเรื่องคือกฎหมายค่ะ เราจะต้องประมวลกฎหมายใหม่ รวมประมวลกฎหมายใหม่หลายฉบับ เพื่อทะลุเรื่องนี้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเกิดความซ้ำซ้อนของหน่วยราชการที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ และหวงซึ่งงบประมาณของตัวเอง ทำไมถึงมีหลายแพลตฟอร์ม ในหลาย ๆ แอปพลิเคชันในแต่ละกระทรวง เพราะมันคืองบประมาณที่เขาได้รับ ดังนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยมาเราจะแก้กฎหมายความซ้ำซ้อนเรื่องนี้ในภาระหน้าที่งานที่ซ้ำซ้อนสองค่ะ เราจะทำให้ระบบ government เป็น one click ภายใต้แพลตฟอร์มเดียวกันทุกกระทรวง และประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ อันนี้เราวางแพลตฟอร์มคล้ายๆกับ Learn to Earn ที่เราทำเรื่องการศึกษา อันที่ 3 ค่ะ การชำระเงินค่ะ ค่าธรรมเนียมต่างๆ คุณอยากได้ความเร็ว คุณต้องจ่ายแพง ความเป็น VIP จะต้องนำมาสู่ ภาษีของรัฐ
หมดเวลา
ก้าวไกลขอให้คำมั่นสัญญา 6 ข้อครับ ข้อที่ 1 ครับ เราจะยกเลิกใบอนุญาต 50% นะภายใต้รัฐบาลก้าวไกลเพื่อลดปัญหาปัจจุบันที่ธุรกิจบางแห่งนั้นจ่ายสินบนนะเพื่อแลกมาด้วยความรวดเร็วข้อที่2ครับรัฐบาลก้าวไกลเราให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่เอาภาษีประชาชนมาประชาสัมพันธ์ตัวเอง ซึ่งเป็นรูปแบบการทุจริตรูปแบบหนึ่งนะครับข้อที่3ครับรัฐบาลก้าวไกลเราจะผ่านกฎหมายพรบข้อมูลข่าวสารเพื่อเปิดเผยข้อมูลของรัฐทั้งหมดนะครับปัจจุบันอาจจะคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันก็เปิดอยู่แล้วนี่เราจะพลิกภาระการพิสูจน์ไม่ใช่ว่าประชาชนต้องไปพิสูจน์ว่าให้เปิดอันนี้และต้องให้เหตุผลแต่รัฐต้องเปิดเผยด้วยอัตโนมัติและถ้าจะปกปิดอะไรต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนและไม่มีงบลับตลอดกาลถ้าจะบอกว่าอะไรเป็นงบลับก็ต้องมีวันหมดอายุไว้ว่าจะเปิดเผยต่อประชาชนเมื่อไหร่ข้อที่4ครับติดตั้งระบบ AI จับโกงนะครับเป็นเทคโนโลยีที่มาวิเคราะห์ว่าถ้ามันมีข้อมูลบางอย่างที่ ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยจะแจ้งเตือนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อที่5ครับออกกฎหมายคุ้มครองข้าราชการและประชาชนที่ออกมาเปิดโปงการทุจริตเพื่อเพิ่มความกล้าให้เขาสามารถออกมาเปิดโปงการทุจริตที่เขาเห็นได้และข้อที่ 6 ปฏิรูปที่มาขององค์กรอิสระรวมถึงปปชเราไม่สามารถมีปปชที่มีประสิทธิภาพได้ถ้าปปชถูกแต่งตั้งโดยสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสชเพียงฝ่ายเดียวครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห
โอ้
คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากนะฮะ
แรปมาก
ชอบที่สุดคือเรื่องของการอภิปรายว่าที่รัฐมนตรีก่อนรับตำแหน่งค่ะ
โอ้
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ ต้องการจะผลักดันเช่นกัน แล้วก็อยากจะขยายไปถึงกระบวนการยุติธรรมอื่นๆ อย่างเช่นผู้พิพากษาด้วยค่ะ ที่จะต้องอย่างน้อยเป็นคนของสาธารณะ เพราะทุกวันนี้ลึกลับเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นท่านศาลรัฐธรรมนูญ หรือศาล ปกครองนะคะ รวมถึงศาลยุติธรรมด้วย อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่พรรคเพื่อชาติอยากจะให้ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมค่ะ เรื่องที่สองก็คือพรรคเพื่อชาติต้องการเน้นเรื่องการศึกษาเป็นหลักดังนั้นสิทธิหน้าที่ของประชาชนนี้ต้องเรียนตั้งแต่เด็กๆค่ะ กฎหมายที่ควรรู้รวมถึงรัฐธรรมนูญด้วยว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ตรวจสอบรัฐบาลนะ อย่างเช่นพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ เรามีสิทธิ์ที่จะสอบถามข้อมูลของทุกหน่วยงานราชการเลย แต่ทุกวันนี้มันลึกลับจริงๆ ก็ขอฝากไว้2เรื่องค่ะ
ขอบคุณครับเพื่อชาตินะครับ
ค่ะ
ไทยสร้างไทยครับ
ครับเห็นด้วยทั้งหมดครับรวบตึงภายใน1นาทีนะครับตั้งแต่คสช.รัฐประหารมาครับตัวเลขดัชนีทุจริตของเราเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันนะครับเขาทำให้กลายเป็นรัฐราชการรัฐราชการเนี่ยครับก็คือรัฐราชการคือนายทุนเนี่ยมาตกเขียวและข้าราชการตั้งแต่เป็นข้าราชการเด็กๆครับ30
ทุกคน
กว่าปีนะครับกว่าจะเป็นอธิบดีเขารู้ซึ้งรู้ทุกระบบของราชการครับเขาใช้คำว่าทำตามระบบครับนักการเมืองที่เพิ่งเข้ามาไม่สามารถจะทุจริตได้ถ้าข้าราชการไม่สนับสนุนนะครับทำตามระบบคืออะไรครับคือเขา set up ไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วเขาก็ทุจริตกันแล้วก็บอกว่านักการเมืองได้เท่าไหร่ส่วนนักการเมืองครับถ้าเกิดทำนอกระบบมี2อย่างนะครับนอกระบบคือคุณโปร่งใสคุณไม่ทุจริตตรงไปตรงมางานคุณไม่ออกครับเพราะเขาจะขวางคุณนะครับถ้าเกิดนักการเมืองอยากได้หลายต่ออยากได้มากขึ้นอันนั้นนะครับคือนอกระบบเขาก็จะขวางเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นระบบมันเป็นแบบนี้ครับเราประมูลใส่ซองกันเขาก็ผ่าซองนะครับใช้ e-auction เขาก็รู้ source code เขาเข้าไปดูเบื้องหลังได้หมดครับไม่มีทางครับ 1% ของการประมูล 10,000 ล้านเนี่ยคือ100 ล้านนะครับเงินมันง้างได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราทำไม่ได้ครับเดิมนักธุรกิจนอบน้อมนักการเมืองนะครับปัจจุบันนักธุรกิจใหญ่โตมากแล้วก็ธุรกิจขายนู่นขายนี่กลายเป็นประมูลสร้างทางรถไฟสร้างอะไรได้หมดนะรถไฟความเร็วสูง
หมดเวลาหมดจริงๆขอบคุณ
จริงเหรอ
สำหรับกลุ่มรัฐทันสมัยโปร่งใสไร้คอร์รัปชันนะคะ
ครับนโยบายที่ 12ครับ